เออมื้อนี้เฮาสิมาแข่งเล่นงานวัดกันนะทุกคนนะ นี่เราจะมาแข่งงานเล่นงานวัดกันนะ อ่า ใครยิงได้เยอะคนนั้นจะได้เป็นให้เลือกเอาไม่ว่าจะเป็น
iPad Pro
iPad Pro
และก็ iPhone สิบสี่
iPhone สิบสี่ Pro Max หรือ i Apple Watch นะทุกคนนะอ่ะให้เลือกเอาเลย ใครยิงอ่ะให้มีอยู่หก หกลูก ใครยิงได้เยอะคนนั้นให้เลือกเอาไปเลย อย่างไหนอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ เอามามามาเอาจัดเลยจัดเลยเอา
วันใหม่คนแรก
อ่ะเลือกเลือกเลือก
ไป
โอเค
อ่ะอ่ะเลือก
เราเอาอันนี้
อ่ะไม่เอาสีอะไร
เอาสี
เร็ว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 เออสีอ่าส้ม
โอเคขอยิงก่อนนะ
พ่อต้นเอาสีเหลืองเอา
เราเอาสีน้ำเงิน
เอาอย่าอย่าเออออกมาเออออกมาอย่าอย่าให้อย่าอย่าซูนโต๊ะ
โอ้
เอาเอาไม่ได้แล้ว
พอต้นก่อน
เอาเล็งเล็งโอ้ยเอาแก้ว
แก้ว
ยิงอย่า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 ให้โดนโต๊ะ
ถอยมาอีกถอยเอามาอีก
ทำยังไงให้ได้เออ นี่ไรเนี่ยแต่ให้โดนโต๊ะอย่าให้โดนโต๊ะเอา
ว้าอาตาวันไหน
ไป ค่อยๆหยิบนะ
ยังไม่ได้สักคนเลยธุรกิจนี้
อ่ะ เอา
ผ่านพ้นไปยาก
โอ
โอ้
้
ได้
เอาลืมดึงเอาอุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
วันใหม่ถอยตาเราตาเรา
อ๋อ
นิดเดียวแก้ว
อุ้ยกอแก้วใกล้เกิน
ก็ใกล้เกิน
เออ
เอาเอานี่ห้ามเลยตัวนี้ห้ามเลยเส้นนี้เอาห้ามเลยเส้นนี้
เดี๋ยวเราได้แล้วหนึ่งแต้ม
เออ อย่าอย่าอย่าให้โดนโต๊ะด้วยนะถ้าโดนโต๊ะเอา
เดี๋ยวไปตั้งอันนั้นก่อน
เอามาตั้งมาโอ้ยเนาะเอา
วันใหม่ตาเรา
ไปแก้วไปแก้ว
ไปข้างในใครไปกัน
อ่ะอย่าให้โดนโต๊ะอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยนี่นี่นี่อย่าเลยอย่าเลยอย่าโกง
เฮ้ยอย่าเลยขี้โกงอ่ะ โดนโต๊ะ
ห้ามโดนโต๊ะด้วยโอ้ยแก้วขึ้นเนี่ยอะไรวะ
กอแก้วก็ใกล้เกิน
อ่ะอืม
เราได้สองแล้ว
โอ้ยลืมดึงไปโอ้ย
ตาเราใหม่
งานวัดไปแก้วโอ้เอาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่อ่ะ
ต่อไป
โอ้
สีเหลือง
อ่ะบ่ได้แบบ
เอ้ย
นั่นหนึ่งคนละหนึ่งแล้วครับผม
เฮ้อ
ตัวไหนก็ได้
ออกไปออกไปออกไป
คนละหนึ่งแล้วคนละหนึ่งแล้วแก้วมามาเอาไหมโอ้
โอเค น่า
ไม่สองแล้วไม่สองแล้วไม่สองแล้วเอาเอาขึ้นเอาขึ้นก่อนอืมไม่สองแล้วเว้ยโอ้ไม่เท่ากันกับแก้วแล้วมา ลุ้นลุ้นเอาแก้ว
อืมเอาตัวไหนอะ
เฮ้ยนิดเดียว
โอเค หมดแล้ว
พอพอพอ เออหมดแล้ว โอ้ยเอาลุ้นลุ้นใครจะได้ วันใหม่ ก็คือ
วันมา
วันใหม่ เอาเอาให้หมดเลยอ่าเอ้ย เออ